อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร ก่อนหน้านี้ กองทัพของไทยได้มีการจัดตั้งงบประมาณสำหรับการจัดหาฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีประเภทกันชิปแบบใหม่ เพื่อต้องการจะนำเข้ามาประจำการทดแทนเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีแบบ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ที่เริ่มเก่าและก็เตรียมจะมีการปลดประจำการ โดยโครงการการจัดหาดังกล่าวสำหรับกองทัพของไทยในเบื้องต้นมีการตั้งเป้าว่าจะมีการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธประเภท เอ เอช หกสิบสี่ Apache ในรุ่น E รุ่นใหม่ล่าสุดของทางสหรัฐ แต่เนื่องจากในช่วงระยะเวลาประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพของไทยประสบกับปัญหาด้านของการจัดสรรเงินงบประมาณ เฮ็ดให้จำเป็นที่จะต้องเลือกเอาเฮลิคอปเตอร์ที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า เอ เอช หกสิบสี่ Apache บวกกับกระแสการคัดค้านจากหลายๆภาคส่วนเกี่ยวข้องกับความจำเป็นของบรรดาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้ แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพของไทยเผชิญหน้ากันกับภัยคุกคามแบบใหม่ โดยเฉพาะแม่นการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนในการเสริมขีดความสามารถให้กับพันธมิตรของตนเองอยู่ในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะแม่นการยกระดับศักยภาพกองทัพกัมพูเชียให้มีความเข้มแข็งสูงยิ่งขึ้น เฮ็ดให้ในปัจจุบันกองทัพของกัมพูเชียกล้าที่จะต่อกรกับกองทัพของไทย ส่งผลให้เกิดการปะทะกันในเขตพื้นที่ชายแดนในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา และจากปัจจัยดังกล่าวนี้เฮ็ดให้กองทัพของไทยสามารถปลดล็อกการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธหลายๆรายการที่ยังค้างคาอยู่บ่ว่าจะเป็นของภาคส่วนกองทัพบก กองทัพเรือ และก็กองทัพอากาศ ซึ่งมีระบบอาวุธใหม่ๆได้รับการสั่งซื้อและก็มีการเซ็นอนุมัติการจัดหาภายในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และหนึ่งในนั้นอาวุธเด็ดที่น่าจับตาก็คือเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตี เอ เอช หกสิบสี่ Apache หรือรุ่น E แบบกันชิป ที่กองทัพของไทยนั้นหมายปองมาเป็นระยะเวลายาวนาน แต่ว่าในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้บ่สามารถทำการจัดซื้อจัดหาได้ ซึ่งก็เกิดจากหลายๆปัจจัย โดยเฉพาะแม่นค่าใช้จ่ายที่สูง โดยเขาระบุว่า เอ เอช หกสิบสี่ Apache หนึ่งลำ พร้อมด้วยระบบอาวุธและก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ มีราคาหลายพันล้านบาท ซึ่งมันแพงกว่าเครื่องบินขับไล่ในบางรุ่นด้วยซ้ำ และประการที่สองก็คือค่าบำรุงรักษาที่สูง เนื่องจากว่าระบบที่มีความทันสมัยและก็สลับซับซ้อน บวกกับชั่วโมงการบินที่สูง เฮ็ดให้อาจจะเป็นภาระในแง่ของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาแบบระยะยาว ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้กองทัพของไทยหันไปเลือกเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ เอช หก ไอ แบบ Little Bird ซึ่งเป็นรุ่นน้องของ เอ เอช หกสิบสี่ Apache จำนวนประมาณ แปด ลำ ที่มีการสั่งซื้อจากบริษัท Boeing โดยอิงตามข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยในปัจจุบัน ยืนยันว่าทางด้านสหรัฐเตรียมจะมีการจัดส่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ แบบ เอ เอช หก ไอ ให้กับกองทัพของไทยพร้อมด้วยระบบอาวุธแบบต่างๆ ที่จะนำมาใช้กันกับเฮลิคอปเตอร์ในรุ่นดังกล่าว โดยเฉพาะแม่นจรวดในตระกูลไฮดราและก็จรวดแบบ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ที่ทันสมัยของทางสหรัฐ แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตาก็คือกองทัพของไทยนั้นยังเหลือโครงการในการจัดหาระบบอาวุธชนิดหนึ่งก็คือเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีขนาดหนักที่มีศักยภาพที่เหนือกว่า เอ เอช หก ไอ แบบ Razor Bird ซึ่งหมายความว่ากองทัพของไทย ยังจะมีการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ในรุ่น เอ เอช หกสิบสี่ Apache ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งมันสอดคล้องกันกับสภาพสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ที่กองทัพของไทยนั้นต้องเผชิญหน้ากันกับภัยคุกคามจากหลายๆทิศทางบ่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเมียนมาที่มักมีเครื่องบินรบของทางกองทัพเมียนมาและก็อาวุธอุปกรณ์แบบต่างๆ ที่เกิดจากการปะทะกันหลุดลอดข้ามมายังฝั่งของไทย ตลอดถึงปัญหาความตึงเครียดที่เกิดขึ้นกับทางกัมพูเชีย ซึ่งก็ยังบ่สามารถนิ่งนอนใจได้ในประเด็นดังกล่าวนี้ เฮ็ดให้โครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หกสิบสี่ อี แบบ Apache กำลังกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตา และก็กลายเป็นตัวเต็งตัวเลือกที่มีโอกาสแนวโน้มความเป็นไปได้สูงที่สุด ในปัจจุบันนี้สำหรับ เอ เอช หกสิบสี่ Apache และด้วยเหตุใดกองทัพของไทยจึงต้องการเฮลิคอปเตอร์ในรุ่นดังกล่าวกว่าเฮลิคอปเตอร์จากค่ายอื่นๆ ทั้งๆที่มีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกและบางรุ่นมีราคาที่ถูกกว่า เอ เอช หกสิบสี่ ของทางสหรัฐด้วยซ้ำ ซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือในด้านของความเชื่อมั่นและก็ประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าบรรดาอาวุธอุปกรณ์เหล่านี้จะมีราคาแพง แต่เนื่องจากสภาพความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถือว่ามันได้เป็นการปลดล็อกการจัดหาเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ให้กับกองทัพของไทยไปโดยปริยาย และในด้านของประสิทธิภาพ เอ เอช หกสิบสี่ Apache E รุ่นใหม่มีความทันสมัยที่สูง และก็มีความอัจฉริยะ ก็นับตั้งแต่อุปกรณ์เรดาร์ที่มีความล้ำหน้า ซึ่งมันมีการติดตั้งนำใช้ระบบเรดาร์แบบ เอ เอ็น ทับ เอ พี จี เจ็ดสิบแปด แบบ Longbow ซึ่งเป็นระบบเรดาร์หลักที่มีการติดตั้งอยู่เทิงใบพัดอยู่ในส่วนด้านหลังของเครื่องบิน ซึ่งสามารถกวดจับเป้าหมายได้ไกล ในรัศมีขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตร และสามารถทำการกวดจับล็อกเป้าและติดตามเป้าหมายพร้อมกัน สองร้อยห้าสิบหก เป้าหมาย รวมทั้งสามารถจำแนกเป้าหมายต่างๆในการโจมตีด้วยความแม่นยำสูง และนอกจากนี้ระบบอาวุธที่เด็ดของ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ก็ยังประกอบมีจรวด เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ แบบ Hellfire ที่สามารถยิงได้ไกลสูงถึงระดับ แปด กิโลเมตร และ เอ เอช หกสิบสี่ หนึ่งลำสามารถติดตั้งได้สูงสุดก็คือประมาณ สิบหก ลูก และนอกจากนี้ก็ยังประกอบมีลูกจรวดในตระกูลไฮดราซึ่งมีทั้งแบบนำวิถีและก็แบบบ่นำวิถีสำหรับการต่อต้านรถถังและยานเกราะรวมทั้งกองกำลังทหารราบ และสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือระบบปืนกลหนักขนาด สามสิบ มิลลิเมตรในรุ่นของ เอ็ม สองสามศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นระบบปืนกลอัจฉริยะที่มีการติดตั้งกับชุดอุปกรณ์หมวกนักบิน ซึ่งสามารถทำการล็อกเป้าทางเวลากลางเว็นและก็กลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพในการโจมตีจำแนกเป้าหมายต่างๆ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เฮ็ดให้เฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่อันตรายที่สุดแบบหนึ่งของโลก และนอกจากนี้ในด้านของความทนทาน โครงสร้างของเฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ถูกออกแบบขึ้นมาให้สามารถทนต่อแรงลูกปืนและก็ลูกระเบิดแบบต่างๆ โดยเฉพาะแม่นในส่วนของห้องนักบิน ออกแบบให้สามารถรองรับการโจมตีจากลูกปืนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร โดยตรง รวมทั้งลูกจรวดขนาดน้อย และนอกจากนี้ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ก็ยังมีการติดตั้งระบบอุปกรณ์การเฮ็ดสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เพื่อใช้สำหรับการรบกวนภัยคุกคามต่างๆ โดยเฉพาะแม่นจรวดนำวิถีที่ถูกยิงเข้าใส่ และนอกจากนี้มันก็ยังอาศัยการติดตั้งระบบการเชื่อมต่อแบบ ลิงก์ สิบหก ที่เฮ็ดให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกันกับเครื่องบินรบขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์ในรุ่นอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในปัจจุบันสำหรับราคาค่าใช้จ่ายเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ เอช หกสิบสี่ หนึ่งลำ ก็จะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงระดับห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หมายความว่ามันแพงกว่าเครื่องบินรบขับไล่แบบ เจ สิบ ของจีนด้วยซ้ำ แต่ว่าแผนการการจัดซื้อของกองทัพของไทยคาดการณ์ว่าตั้งเป้าที่จะสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ เอช หกสิบสี่ นี่ขั้นต่ำประมาณ หกถึงสิบสอง ลำในอนาคต ซึ่งโดยส่วนตัวของแอดมินมั่นใจ ว่ากองทัพของไทยจะมีการเดินหน้าจัดหาเฮลิคอปเตอร์ในรุ่นดังกล่าวนี้ อย่างแน่นอนหลังจากที่ เกิดปัญหาวิกฤตการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูชาในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เป็นการปลดล็อกระบบอาวุธของไทย ซึ่งเฮ็ดให้กองทัพของไทยมีข้ออ้างในการจัดหาระบบอาวุธขั้นสูง ได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร